เฮ้ยเอมม่าเบื่อเตียงนี้ชะมัดเลยอ่ะ เตียงนี้นะมันคับแคบไปหมดเลยตอนเนี้ย เอมม่าจะออกจากเตียงนี้ทีนะ ก็ต้องปีนออกไปอ่ะ ไม่เห็นแฟร์เลย ดูเตียงพ่อกับแม่สิ ไม่เห็นต้องปีนออกเหมือนเตียงเอมม่าเลยอ่ะ จะเดินออกก็ลุกเดินออกมาได้เลย แถมเตียงพี่ฮันน่ากับพี่จูเลียนนะก็เป็นเตียงชั้นสูงมีสองชั้น แล้วทำไมเตียงของหนูต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่แฟร์เลยไม่แฟร์เลย รู้ละ รู้ละเอมม่าว่าเอมม่าเดี๋ยวจะมาตัดไอ้พวกเนี้ยไอ้รั้วทั้งหลายเนี่ย ตัดมันทิ้งออกไปให้หมดเลยนะ อืม ว่าแต่ตัดยังไงดีนะ อ๋อรู้แล้วเอมม่าว่าเอมม่าต้องไปเอามีดในครัวมาดีกว่า นี่ไง มีดได้มีดมาแล้วเดี๋ยวเอมม่าก็จะตัดรั้วทิ้งให้หมดเลยนะ อืม ตัดดีกว่า เฮ้ย ว่าแต่ไอ้เจ้ามีดนี่มันค่อนข้างจะหนักแฮะ เอมม่าไม่มีแรงอ่ะ เอ๊ะทำไงดีล่ะ เอมม่าต้องพยายามตัดมันให้ออก โอ๊ย มันไม่ออกเลยอ่ะ อืม เอมม่าต้องไปหาอุปกรณ์อื่นแล้ว อ๋อ เอมม่าจำได้ว่าห้องใต้หลังคา พ่อซ่อนอะไรบางอย่างไว้ นี่ไงล่ะ เจอแล้ว อันนี้เป็นเลื่อยนี่เอง เป็นเลื่อยไฟฟ้าด้วยนะ เอมม่าจะใช้เลื่อยเนี่ยแหละ เลื่อยมันออกให้หมดเลย จะได้มีเตียงน่ารักน่ารัก เป็นของตัวเองไม่ต้องมาปีนออกตลอดเวลา เอมม่าทำอะไรน่ะ อ๋อ หนูกำลังจะทำเตียงใหม่ค่ะ ฮะ นั่นเอมม่าถืออะไรอยู่น่ะ ถือเลื่อยเหรอ ใช่แล้วค่ะ ก็เอมม่าอยากได้เตียงใหม่นี่นา เอมม่าไม่ชอบเตียงนี้แล้วนี่นา อุ๊ย เอมม่า นี่มันอันตรายมากเลยนะจ๊ะ เอมม่าทำอย่างนี้ไม่ได้รู้ไหม เนี่ย ถ้าพ่อกับแม่มาเห็นเข้าน่ะ แล้วถ้าเกิดพลาดไปเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยจะทำยังไงจ๊ะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เอมม่าก็แค่อยากได้เตียงใหม่เองอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูก เออ คุณแม่คะ คือว่าเอมม่าน่ะ อืม เอมม่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่เอมม่าแค่กำลังเล่นอยู่นิดหน่อยเอง คือคุณแม่คะ คือหนูอยากได้เตียงใหม่อะ หนูไม่เข้าใจว่าทำไมหนูต้องแบบนอนอยู่ที่เตียงเล็กๆอึดอัดอันนี้คนเดียวด้วย ในขณะที่ทุกคนในบ้านไม่เห็นต้องปีนออกจากเตียงเหมือนที่หนูปีนเลยอะค่ะ หนูขอ ขอเตียงใหม่ไม่ได้หรอคะคุณแม่ อืม เอาจริงๆแล้วเนี่ย เตียงเนี้ยก็เหมาะกับอายุของลูกนะจ๊ะ ยังเพิ่งอายุไม่กี่ขวบเอง จะให้ไปนอนในเตียงสูงเหมือนพี่จูเลียนเขาก็ไม่ได้หรอก ลูกตกลงมาจะเป็นอะไรไปแม่จะทำยังไงล่ะจ๊ะ ส่วนเตียงใหญ่ของพ่อกับแม่เนี่ย ลูกก็นอนไม่ได้เพราะมันขนาดใหญ่เกินไป เอาเป็นว่าจริงๆแล้วน่ะ แม่มีเซอร์ไพรส์เตรียมไว้ให้ลูกด้วยนะ จริงเหรอคะคุณแม่ ใช่เหรอจ้า อันนี้เป็นเตียงที่แม่เตรียมไว้จะเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ลูกเป็นของขวัญนะ โอ้ยหนูอยากเห็นจังเลยอะขอหนูดูได้ไหมคะ โอ้ยไม่ได้หรอกจ้า เพราะว่าอันเนี้ยแม่ตั้งใจจะเก็บไว้รอให้ลูกถึงวันเกิดก่อนแล้วแม่ถึงจะให้นะ โอ้ยแย่จังเลยอะ เอมม่าแค่อยากได้เตียงใหม่อะ เอมม่าไม่ยอมอะ เอมม่าอยากได้จริงๆนะ เอานี่เกิดอะไรกันจ๊ะเนี่ย อ๋อ คุณคะพอดีลูกอะค่ะ อยากได้เตียงใหม่ แล้วพอดีฉันก็เลยบอกว่า เนี่ย จะเอาเตียงเนี้ยไปให้ให้ลูก แต่ฉันก็ไม่อยากให้ลูกก่อน เพราะกะว่าจะเก็บเป็นเซอร์ไพรส์ตามที่เราตกลงกันไว้ไงคะ เออ เซอร์ไพรส์อะไรนะ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่คุณจุจุสิ คุณจะบอกลูกไปได้ยังไง เอาเป็นว่า เออ ข้างข้างในมันไม่มีเตียงหรอก แต่อย่า เอาเป็นเอออไปก่อนนะ อ๋อ เออ ใช่ พ่อก็เก็บไว้งั้นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้พ่อจะเอาเตียงใหม่ให้ลูกแล้วกันนะ จริงเหรอคะ จริงๆนะคะ เออ ทำไงดีล่ะ อืม ฉันว่าถ้าคุณพูดไปอย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาทำเตียงใหม่ให้ลูกแล้วแหละ นี่ไง เดี๋ยวเราต้องไปหาอุปกรณ์มาก่อนนะ เออ เออ ไอเตียงเนี้ยนะ มันก็ดูเก่าไปแล้วนะ และเอมม่าก็โตขึ้นทุกวันทุกวัน ผมว่ามันก็ดีนะที่เราต้องมาทำเตียงใหม่ให้ลูก เอาคุณมัวแต่พูดสาธยายอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่คุณจะมาช่วยฉันเข็นแล้วเนี่ย เออเออเอออานะอานะ ผมกำลังช่วยคุณอยู่นี่ไง ผมกำลังให้คำความเห็นบทวิเคราะห์อยู่นะ อ่ะ ว่าแต่อันนี้อะไรมันอยู่ใต้เตียงนะเนี่ย เอมม่า เอ๊ะ นี่มัน นี่มันเลื่อยผมนี่ เอ๊ะ ใครเอาเลื่อยมาซ่อนตรงนี้นี่ ทำไมคุณวางเลื่อยไว้ใต้เตียงลูกอะจ๊ะ โอ้ยคุณนี่มันอันตรายมากเลยนะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ โอ้ยผมไม่รู้เรื่องนะ หรือว่าพวกเด็กๆคนไหนไปแอบหยิบมาวางไว้หรือเปล่า เออ ฉันก็ไม่รู้แฮะ เอาเป็นว่าทำเตียงใหม่ให้ลูกดีกว่าค่ะ นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณ เป็นไงล่ะเตียงใหม่ของลูกเราสวยอลังการดีใช่ไหม เออ ฉันก็ว่างั้นละค่ะ ดูสินุ่มสบายสบาย